สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีรถเร็วที่ 136 นะครับ ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะวิ่งผ่านที่สถานีรถไฟปางอโศกนะครับ
ผ่านนู่นใช่ไหมฮะลานใน เดี๋ยวผ่านร้านนี้นะลูกร้านที่พี่ก็โบกมืออยู่
รถเร็ว 136 นะครับอุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์วิ่งผ่านสถานีรถไฟปางอโศก
พรุ่งนี้เรากลับขบวนเนี่ย
QSY 5203 ไปเลยครับขบวนรถเร็วที่ 136 อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ผ่านสถานีไฟปางอโศกไปแล้วนะครับ สถานีต่อไปที่สถานีเข้าที่ขบวนนี้จอดคือสถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับ
มันมีเลย2 ชั่วโมงเรียกเป็นฝั่งนู้นสถานีใหม่
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ
มั่วๆตรงนู้น